ด้วยคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรีจัดพิธีมอบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าในระดับอำเภอสิบอำเภอ และระดับตำบลหนึ่งร้อยสี่ตำบลโดยมีพระเดชพระคุณพระราชวชิรานุสิทธิ์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี บ้านแสนกะบะปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่สิบตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมีประชากรจำนวนสองร้อยสามสิบเอ็ดครัวเรือนประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่อ้อยมันสำปะหลังและเลี้ยงสัตว์เป็นชุมชนไทยพื้นถิ่นที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์โดยนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนสู่หมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งมีวัดจอมบึงสำนักสงฆ์ถ้ำเขาประแจสำนักสงฆ์เขากลางตลาดเป็นศูนย์รวมใจของชุมชนมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กและเยาวชนและประชาชนมีการทำบุญตักบาตรเข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมในทุกวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง มีการบูรณาการศีลสมาธิปัญญาตามหลักศีลห้านำประเด็นปัญหาของชุมชนหมู่บ้านในด้านต่างๆมาสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างบ้านวัดโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาร่วมกันส่งเสริมจิตอาสาและความมั่นคงปลอดภัยในชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
ชาวบ้านแสนกะบะได้นำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาหลักศีลห้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ทำให้ชาวบ้านมีความรักความสามัคคี และนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาทางสังคม ความยากจน โดยสร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่สุดพ่วง เป็นต้นแบบของวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน
การเป็นการ รวมกลุ่มของผู้สูงอายุผู้ว่างงานบัณฑิตตกงาน มาสร้างอาชีพโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่นการใช้พืชผลทางการเกษตรที่มีอยู่ในชุมชน เช่นอ้อย กล้วย กระเจี๊ยบมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งผลให้คนในชุมชนมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น
แล้วพอวันพระหรือว่าวัน วันพระไม่ว่าวันพระสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำก็จะไปทำบุญที่วัดอย่างวัดจอมบึงอย่างวัดเขาสำนักสงฆ์เขากลางตลาดแล้วก็สำนักสงฆ์เขาสัมปแจก็จะไปทำบุญกันแล้วก็ตอนเย็นก็มีการรักษาศีล ประจำนะในช่วงวันพระแต่ไม่ว่าจะเป็นพระสิบห้าค่ำก็ดีแปดค่ำก็ดีจะมีพี่น้องประชาชนผู้เฒ่าผู้สูงอายุจะไปรักษาศีลกันที่วัดแล้วก็สถานที่ต่างๆตามที่หมู่บ้านเราถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ดีมีสุขแล้วรักษาศีล กันทั่วหน้า
ภายใต้การบูรณาการเครือข่ายทางศาสนา อำเภอจอมบึง เทศบาลเมืองจอมพล เทศบาลตำบลจอมบึง มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง หน่วยงานภาคี ภาครัฐ และผู้นำชุมชน ได้ร่วมมือร่วมใจเป็นภาคีเครือข่าย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีไร่สุขพ่วง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรสร้างสรรค์ รักจอมบึง เป็นกลไกในการหนุนเสริม สร้างเครือข่ายการเกษตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้า ยกระดับพัฒนาตลาดแนวพื้นบ้าน สู่ระดับสากล จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบการท่องเที่ยวไทยไร้คาร์บอน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี ในการสร้างงานสร้างอาชีพ ด้วยสัมมาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้าน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ก็ที่ไร่สุขพ่วงเนี่ยเราก็เป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับที่เอาเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในระดับครัวเรือนนะครับ ทั้งเรื่องของการพึ่งพาตนเองการออกแบบที่ดินนะครับเพราะว่าตอบตอบโจทย์เรื่องของการเป็นพื้นที่แห้งแล้งนอกเขตชลประทานนะครับจนเราสามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวได้นะครับหลังๆเราก็เลยเริ่มที่จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้คนเข้ามาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็งานสำคัญของเราต่อจากการลุกขึ้นมาพึ่งพาตัวเองก็คือการทำให้ชุมชนเข้มแข็งนะครับ เรากลายเป็น บ้านต้นแบบเป็นชุมชนต้นแบบเป็นครัวเรือนต้นแบบที่ นำพาคนที่อยู่รอบๆชุมชนเราเนี่ยให้มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเช่นที่มีคุณภาพชีวิตที่แย่นะครับประสบภาวะหนี้สินนะครับ ว่างงานนะครับมีลูกหลานเป็นบัณฑิตจบใหม่แล้วก็ยังไม่มีงานทำเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ฝึกอบรมผู้คนนะครับคนในชุมชนก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับจนเราเนี่ยตัดสินใจที่จดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ตอนแรกเราเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการ ศึกษาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าเราอยากกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนเกิดขึ้นโดยเอาบุคคลภายนอกเข้ามาก็เลยจดเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรสร้างสรรค์รักจอมบึงนะครับ
ชาวบ้านชุมชนแสนกระบะได้ยึดหลักการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างครอบครัวสร้างชุมชนเข้มแข็งยึดมั่นตามหลักธรรมศีลห้าจนเป็นต้นแบบตามวิถีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนคุณธรรมเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยคำนึงถึงหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีสงบสุขการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ยึดมั่นในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา สอดคล้องกับความดีงามของสังคม เพื่อเป็นหมู่บ้านที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน